สวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดู live streaming ของบ้านอ้ายโจ๊กนะครับวับวับแวบแวบตะกี้นะผมเป็นแมงง้องแงงนะครับ ผมอยู่หลังกล้องแล้วก็ตอนนี้ยุบเข้าไปที่หูเรียบร้อยแล้วนะครับก็สวัสดีทักทายนะครับ วันนี้เราจะมาเนี่ยนะครับผมของกินนะครับ ผมที่เป็นของกินง่าย ๆ เลยนะครับที่อู้มันหรูหรานะครับ ถ้าไปอยู่ตามร้านข้าวต้มนะฮะหรือว่าอันนั้นแมงอย่างนี้นะครับ ร้านข้าวต้มหรือว่าร้านภัตตาคารเนี่ยก็จะฮ้องผัดตัวนี้ว่าหนวดมังกรนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับผมการผัดหนวดมังกรอย่างใดให้มันดูตลกนะครับผม <laughs> เหมือนจะมาดูให้น่ากินนะครับให้ดูตลกนะครับอ่ะเราต้องมาดูก่อนว่าวันนี้นะครับผมมีวัตถุดิบอย่างพ้องที่เราจะมาทำผัดหนวดมังกรกันนะครับอ่าวันนี้ก็ขาดไปหลายอย่างเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า ตัวของหมูนะฮะแล้วก็ตัวของเต้าหู้นะครับ สวัสดีทักทายนะครับ น้องยงอ่าแล้วก็อ่าวิธีการผัดอย่างอื่นก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ของที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะครับผมแน่นอนนะครับ กระทะอ่านะครับ เราต้องมีกระทะเราถึงจะทำเมนูผัดได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ ถั่วงอกจ้านะครับผมหรือว่านะ green bean นะเพื่อนๆนะ green ก็เขียวนะฮะ bean ก็ถั่ว รวมกันเป็นแล้วก็คือ green bean ถั่วเขียวแบบถูกต้องเลยนะฮะ
ถั่วงอกไม่ใช่
ก็คือ ชื่อฮ้องของถั่วงอกนะครับ แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้นะฮะ นี่ก็คือหอมแดง
และหอมขาว
นะ นะหอมขาวมีตรงไหนอ๋อมีข้างล่างนะครับ หอมแดงกลับกระเทียม กับกระเทียมปะกรับนะฮะกับ <laughs> จ้านะฮะแล้วก็มีพริกนะฮะพริกแดงนะ
หอมแดงหอมขาว จินดา
จินดาหรือว่าจินดาแดงนะจินดาเขียวก็ได้จินดาแดงก็ได้แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความน่าฮัก
และแต่ความมีอยู่ในตู้เย็น
จ้ะและนี่ก็คือ small tomato What's up the small tomato small tomato mean in Thai ก็คือมะเขือส้มน้อยนะครับอ่ามะเขือส้มน้อยนะครับ
จ้ะ
อันนี้จะทำให้เกิดความหวานฉ่ำนะฮะแล้วก็มีติดเปรี้ยวเล็กๆนะนะครับ แล้วที่ขาดเลยไม่ได้นะครับก็คือใบกุ้ยช่ายอ่าซึ่งใบกุ้ยช่ายเนี่ยจะทำให้เกิดความหอม
อืม จ้ะ
แต่คนที่กินเจนะครับ หลีกเลี่ยงการกินใบกุ้ยช่ายนะฮะแล้วก็นี่เลยนะฮะหอมแดงกระเทียมนี่ตัดไปนะครับอ่า
เขาห้ามกินเออ
เพราะห้ามไม่ใช่ห้ามกินหรอกมันเป็นของฉุนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเริ่ม
ใช่ วันนี้เรากินมังสวิรัติเหรอ
เราไม่กินมังสวิรัติเพราะว่าต่อไปนี้ก็คือน้ำมันหมูฮะซึ่งเราจะใช้น้ำมันหมูในการผัด
เราไม่มีเนื้อหมูเลยใช่ไหมวันนี้
วันนี้เราจะกินแบบง่ายๆเพราะว่าเรากินอาหารที่เป็นอาหารเพราะว่า
อาหารหนักใช่ไหม
อาหารที่หนักมาเรียบร้อยแล้วนะครับหนักกี่กิโลหนักห้าสิบกิโลนะครับเต้าถุงปูนนะครับผมอ่าเดี๋ยวก็จะขอกลับกล้องมาตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะจะมาทักทายนะอ่านี่นะครับกล้องเราก็มาตรงนี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือนะฮะอันนี้คือไฟไลฟ์สดนะครับอ่า <laughs> ทำมาจากไฟธรรมดาไฟหลอดนะฮะปิงปองของเราเองนะฮะเอามาทำเป็นไฟไลฟ์สดบอกเลยว่าเลิศเลอ perfect มากนะฮะอูนักนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็ทำการ ชาปนกิจนะครับผมเป็นของว่าจุดเพลิงพระเพลิงนะครับผมที่เตาแก๊สนี้นะครับอ้าวน้ำมันหมูใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกระทะเราก็จะเริ่มค่อยๆร้อนนะครับเพื่อน ครับเราก็เอาน้ำมันหมูนี่คือสแววเข้าขอบนี่นะฮะขอบของตัวกระทะ
สเวล
สแววนะครับสแววจริงๆน้ำตัวอิ อิสแววนะกำมาแล้วอิเนี่ยสแววครับ อันนี้คือเตา นะตักน้ำมันมาเตากันที่ กระทะอีนะครับ อ่าเมื่อนะครับน้ำมันเริ่มมีความหอมนะครับเนื่องจากว่าเราใช้น้ำมันหมูหรือว่าน้ำมันสุกรนะฮะอ่าเราก็จะได้ความหอมจากการทำผัดนะฮะแล้วต่อไปนะครับเราก็จะใส่ตัวของหอมแดงนะฮะอ่าหอมแดงได้กระเทียมนะครับเพื่อนอ่า ผัดเข้าไปนะครับสวัสดีทักทายนะครับคุณบงกฎนะครับอ่านะครับทักทายมาเป็นภาษาปากีสเลยนะครับ Hi นะฮะ
ไม่ให้ <laughs>
อ่าครับเดี๋ยวเราจะทำการผัดถั่วงอกนะครับอ่ะเราต้องการน้ำซอสธรรมชาติครับน้ำซอสที่รังสรรค์จากมะเขือเทศนะครับเราก็ใส่มะเขือเทศหรือว่ามะเขือส้มน้อยลงไปนะครับ เพื่อที่ต้องการรสชาติความเป็นน้ำเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ นี่นะครับอ้าวเราจะทำการบีเลยนะฮะเพื่อน โชว์นะครับอ่าสวัสดีครับคุณคอมมิวนิสต์นะครับ อ่านี่นะครับนี่นะครับในในความร้อนนะครับจะทำให้ตัวของมะเขือเทศเนี่ยมีความสุกแล้วก็จะทำให้เนื้อของมะเขือเทศเนี่ยละลายเป็นซอสนะครับแบบนี้นี่เริ่มแล้วนะครับถ้าเรายิ่งกดเนี่ยครับก็จะมีเมล็ดของมะเขือเทศนะครับปรูดปรีดปรีดปรูดมันดีแบบนี้ด้วยนะครับนะนะครับนี่ครับเริ่มเริ่มฉ่ำนะครับทำไรนะวันนี้ผัดถั่วงอกนะครับ อ้าวแล้วเราก็จะใส่พริกไปเลยนะครับเพื่อนๆเราใช้พริกจินดาแดงนะครับ เข้าไปนะครับ กลิ่นนี่คือหอมมากๆเลยนะครับอ่ะจากนั้นนะครับเราก็ใส่ถั่วงอกนะฮะนี่นะครับถั่วงอกของคุณลำพึงนะฮะ
ลำพึงเป็นใคร
ลำพึงเป็นเพื่อนของพี่แอน ประกอบธุรกิจ เพาะถั่วงอกขายเป็นล่ำเป็นสันนะครับ อ่านี่นะครับผัดเข้าไปนะฮะกระทะเรามันจะไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นกระทะแบบอินฟราเรดเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับระหว่างนี้เราก็ทำการนี่นะครับใส่ตัวของอุ้ยฝาเข้าไปไม่ใช่นะครับ
ชิงโชค
ใส่ซอสหอยนางรมเข้าไปนะฮะฝานี่มันต้องใส่นะครับแต่ที่มันหลุดตกไปได้นะครับเพื่อน อ่าแล้วเราก็ทำการควักอีแล้วก็ควักอีนะเพื่อน
นี่คืออาการแบบไหนคะ
อาการนี่คือฮ้องว่า อะไรอย่างเงี้ย
นึกไม่ออกนะ
อ่าแล้วเราก็ใส่นะครับผม นี่ครับซีอิ๊วขาวนะครับเข้าไปนะครับ อ่า ก็ นะครับตอนนี้ก็ได้ความเค็มจากซีอิ๊วขาวแล้วนะครับความเค็มแบบกลมกล่อมนะฮะออกหวานๆของซอสหอยนางรมนะครับแล้วที่สำคัญครับเราจะต้องการให้เมนูนี้มีกลิ่นหอมนะครับเราก็จะอัญเชิญซอสฝาเขียวนะครับใส่เข้าไปนะฮะเขาเรียกว่าซอสปรุงรสนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝาเขียวหรือว่าจะเป็นฝาแดงสมบูรณ์นะครับอร่อยเหมือนกันนะครับ
เอ๊ะอย่างใส่น้อยเดียว
ใส่เอากลิ่นนะครับเพราะว่าใส่เยอะไปแล้วกลิ่นมันจะ ฉุนนะครับเราต้องการกลิ่นแค่แบบเหมือนอโรมาเทอราปีนะ อ่านะครับผมต่อไปนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับเข้าไปนะครับ โยนะฮะเรา
ทำไมต้องใส่น้ำตาลทราย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่ไปนี่มันเค็มนะครับเพื่อนเราก็ต้องตัดความหวานเล็กน้อยนะครับด้วยการใส่น้ำตาลทรายนะครับเนื่องจากว่าเรานะครับงดการกินโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับเราก็เลยมาใช้ความหวานจากตัวน้ำตาลทรายเข้าไปนะครับนะแล้วเราก็ใส่นี่นะฮะ ใบกุ้ยช่ายนะครับชูดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วคนเข้าไปนะฮะตอนนี้กลิ่นมันจะหอมมากๆเลยครับใส่เข้าไปนะครับแรกๆจะมีความเหม็นเขียวนะครับพอถ้าตัวผักกุ้ยช่ายเนี่ยสุกนะครับจากความกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเขียวเนี่ยจะหอมนะ นี่นะครับผมก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูที่ชื่อว่า ผัดถั่วงอกนะครับหรือว่าคนที่ภัตตาคารก็จะเรียกว่า ผัดหนวดมังกรนะฮะอ่า Crown of the Dragon นะครับ
แต่ มังกรอันนี้สั้น
ครับผมมันเป็นมังกือ
มันมันมังกรหนุ่มอยู่
แล้วเราก็เสิร์ฟกันเห็นเห็นแบบนี้นะฮะเสิร์ฟ on the stove นะฮะคือเสิร์ฟที่บนเตานี่เลยนะครับผมตักเข้าไปนะฮะเอาอีกนะครับนะเอานี่นะครับผมใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ แบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็โรยนะฮะนี่นะฮะ ผงพริกไทยนะหรือว่าพริกไทยป่นนะใส่เข้าไปนะครับตอนนี้จะกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผมและนี่ก็คือ ผัด ถั่วงอกแสนอร่อยนะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเตรียมข้าวมาเลยนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะฮะจะเปลืองข้าวเล็กน้อยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูผักแต่บอกเลยว่าอร่อยมากนะครับผมอ่าไลฟ์นี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องยงแฮปปี้แชร์นะครับคุณคอมมิวนิสต์นะฮะแล้วก็พี่บงกฎนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมแล้วค่อยเจอกันใหม่ในรอบ live stream หน้านะครับสำหรับรอบ live stream นี้ต้องขอเชิญชวนเพื่อนๆมารับประทานอาหารด้วยกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับยามเมื่ออารมณ์ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบ๊ายบายก่อนนะครับ เดี๋ยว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 